โอเคนะครับ พร้อมนะครับเอ่อมือไว้ยังไงครับมือไว้
ข้างหน้าครับ
ขวาทับซ้ายข้างหน้าซ้ายครับเอ่อโอเคสังคติเรียบร้อย วางนะครับ อ่า ตรงนี้สังคติ อ่าข้างหลังแถวสองแถวสอง อ่า
จับจับให้ท่านหน่อยจับให้ท่านหน่อย
โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
ยืดออกไว้ครับ
อ่าหนึ่งสองสามรูปครับ หนึ่งสอง อ่าเน้นครับเน้นเน้นเน้นสามครับเน้นสาม
เน้นเน้นเน้น
เน้นอยู่ข้างหน้าเลยลูก
อ่าเน้นไปเขตอยู่น้องเน้นเขตอยู่กลางลูก เน้นเขตอยู่กลางเลย เขตอยู่กลางครับ อ่า เน้นเขตตรงกลางเขตตรงกลางเออไม่ต้องเข้าไปช่องไม่ต้องเข้าไป อ่าโอเค อ่าเน้นเขตเขตท่านท่าน อ่าถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงอ่าโอเค อ่า เอามือมือเก็บมือเก็บมือไว้ อ่าโอเคครับ อ่า อ่า โอเคยัง อ่าเก็บมือนะครับ
ทัดเห็นเท้าลูก
หนึ่งสองสามทีนะครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่า
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
เอ่อ
โยมโยมใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ ขอแป๊บนึงนะจ๋า
อ่าโยมครับโยมครับโยมจะถ่ายเข้ามาครับ
ครับครับครับ
ระวังระวังโดนนะครับห่างๆหน่อยนะครับ ลบลบลบอยู่ด้านข้างโยมอยู่ด้านข้าง
เออค่อยๆ
อยู่ข้างอยู่ด้านข้างเนนอยู่ด้านข้างเนนอยู่ด้านข้างเนนอ่าตรงนั้นพออย่าใกล้พระอย่าใกล้พระอย่าใกล้พระ
ให้น้องทหาร
เว้นอ่าโอเค
ให้น้องทหารมาขั้น
อ่าฮะ
ทหารไม่มา
อ่า
ทหารยังไม่พร้อมเอาโยม
ยังไม่พร้อมโยมเลยโยมพร้อม
เดี๋ยวทหารที่หลัง
ตอนที่มีมาถ่าย
มา
ไม่ มันไม่ควรต้องมีทหารขั้นอย่างนั้นก็ไม่ได้ ให้ผู้ชายขั้น ไม่ได้
อ่าเปลี่ยนดิทางเนี้ยอยู่สีเหลืองเหมือนกันอยู่ด้วยกันไป เป็นสีเป็นสีเสื้อ
นั่งนั่งลูกนั่ง
ไปอยู่กับแม่ชีแป๊บนึงลูกไปอยู่กับแม่ชีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
มาสีน้อยมาสีน้อยอยู่กลางก็ได้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
อ่าหนึ่งเอาอย่างครับมือครับโยมโยมมือครับนั่งดีๆครับ อ่าฮะ เอ่อ แถวแถวแถวสองบางพระบางที่เออ เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง โอเค โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพนม
พนมมือค่ะพนมเลย
อ่า
พนมเลยใช่ไหม
อ่าหนึ
ทหารพ่นมมือ
ง สอง สามหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ้าวยังยังค่ะพระมาใหม่พระมาใหม่
อ่าพระมาใหม่
ให้นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์
ใช่ไหมใช่พระเราไม่ใช่
ใช่พระแล้วป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ หลังจากนี้ไปไหนครับ
ท่านจักรีไม่มา
ไม่รู้
ก็ถ่ายรูปตรงนี้แล้ว
อ่าโอเค